สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินแซลมอนดองโชยุครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ วันนี้ดองมาทั้งหมด
หนึ่งถาด
หนึ่งถาดใหญ่เลยครับผมนะ
เบลเลอร์
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้แบบเด็ดมากคุณผู้ชมจิ้มซีฟู้ดเนี้ย
น้ำจิ้มเขียวพี่เกมใช่ไหม
<laughs> ใช่เดี๋ยวจะรีบพูดไปไหนนะ ฮะ
ช้าๆค่อยๆเรียบเรียง
ก็หิวแล้วคุณผู้ชมหิวแล้วไหนนนท์ลองชิมซดซดน้ำ
ซดน้ำเลยเนาะ
โชว์เลยนี่น้ำดองพี่ดองวันนี้อร่อยไหม
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เพื่อเป็นสำลักไง
อื้อหือเป็นจังได
มันเข้มข้นมันหวานอ่ะ
สุดยอด
อืม
มาคุณผู้ชม
น้ำดองวันนี้อร่อยกว่าทุกวัน
วันนี้ดองแซลมอนครับผมไม่ได้กินแซลมอนไอ้แซลมอนนานนะครับผม
ค่อยๆพูดเลยพี่เกม ไม่ต้องรีบหรอก
อืม อื้อหือ
กลัวมันจะวิ่งหนีนะไงพี่เกมรีบพูด
กลัวมันจะไม่ลงท้องดิ นี่
ปาดให้ผมหน่อย
มาคุณผู้ชม
ปาดให้หน่อย นิดนึงนิดนึง
จิ้มเอา
โอเค
แล้วเราก็นี่เอามา ปาดคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับผม
ขี้ไม่ติด
ใจมือมากะฮะ
มันขี้ไม่ติดอย่างผมใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่ง
ขี้ไม่ติดก็ใช้มือ
โอเค
วาซาบิแรงนะ ออกก่อนเอานิดนึง
อืม เกม
อืม อืม
เพิ่งบอกตอนมันเข้าปาก
อืม
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่า ต้องให้มันอยู่ตรงบริเวณกระพุ้งแก้มก่อนใช่ไหมครับคุณผู้ชม
อืม
อืม
มันจะ กลิ่นมันจะขึ้น
อย่าเพิ่งกลืนถ้ากลืนปุ๊บมันจะลงแบบ ลงมาตรงนี้มันจะสำลัก
เราเคยแล้วพี่เกม
อืม
กลืนลงไปแล้วมันแสบอ่ะ
อือฮึ
แสบลงคอไปเลย
น้ำจิ้มไหม
เอาเอา
อ่ะน้ำจิ้มไปมุมนี้
จิ้มเขียว
เดี๋ยว วันนี้ก็มีผักครับผมผักสลัดนะคุณผู้ชมมากินกับด้วยอันนี้กรอบๆเลยเนี้ยนี่
ใช้มือได้ไหม
มือก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ตะเกียบตะเกียบ
ผมก็ไม่ถนัดหรอกคุณผู้ชม
อ้าว อืม
<laughs> อืม ผมไม่ถนัดหรอกคุณผู้ชม
อืม กินกับน้ำจิ้มก็แซ่บ อืม
จิ้มซีฟู้ด มาครับผมตรงนี้ส่วนท้อง
อืม
อืม อ
อืมื
ม
ไม่เกมลืมเอาโชยุมา
อยู่ในตู้เย็น มี
น้ำตาไหล
อืม
อืม อันนี้หลังมันไหมพี่เกมหรือว่าท้องท้องดูลายแบบลายมากเลย
ท้องท้อง ท้องนั้นท้อง
ขออนุญาต ไม่ได้จริงๆผมอะ
<laughs>
คีบไม่ถนัดเลย
อืม
อืม
กระเทียม กระเทียมพริกพริกเขียวพริกแดง แล้วก็ โรยงาคุณผู้ชม
อร่อย
สุดยอดเลย วันนี้ผมทำชิ้นอย่างใหญ่อะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้ซื้อแซลมอนมาเป็นตัวครึ่งตัวแล้วก็หั่น ขออนุญาตใช้มือ
ทำเอง ผมคิดว่าไปซื้อมาเนี่ย
ก็ซื้อมาครึ่งตัวแล้วก็หั่นดองเอง
โอ้
อืม
ฝีมือแบบว่า ระดับเชฟอะ
อืม อืม กินกับกระเทียมเข้ามาก
มันหอม
แล้ววาซาบิอืม อืม
อืม ฝนตกแซลมอนออกนะ
ดีนะครับผม วันนี้มันหยุดนะคุณผู้ชม
ใช่มันหยด
อ่า ตกมาหลายวันมากครับผม
เมื่อเช้าก็เหมือนจะตกนิดหน่อยนะ
ตก ตก เนี่ย ตอนนี้ตอนเย็นเนี่ย รู้สึกว่ามันจะบดไอ้
แดดออกวันนี้แดดออก
แดดออกแล้ว แต่ตากเสื้อตากผ้าคุณผู้ชมครับผม ไม่ได้ตากเสื้อตากผ้ามาเป็นอาทิตย์ละ
เหม็นสาบลืมแฮมนะ <laughs> นี่นี่
เหม็นสาบแล้วครับผม แต่ก็ยังดีกว่าคนไม่อาบน้ำ
อาบแล้วทุกวันนี้ผมโอ้โหแบบอาบแล้ว นี่นี่พี่เกมต้องกินแบบนี้
มันจะเข้าไหมอ่ะนนท์ใช้มืออ่ะ มันต้องใช้ตะเกียบใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้าเราก็ใช้ตะเกียบไม่ถนัดแล้วอ่ะ
<laughs>
คือคีบไปมันก็หลุดอ่ะ
เหรอเอา
อืม
อืม
มือง่ายสุดแล้วเชื่อผม อืม
ขออภัยคุณผู้ชมแล้วเนาะ อืม อืมกระเทียมกระเทียม
คือ ถ้ามีส้อมผมก็ใช้ส้อมอ่ะ เด็ดเวอร์
ผักอันนี้กรอบมาก ป้าดตินบักไง มาเลยคุณผู้ชมมาครับผม
อืม อืม
ซีฟู้ดก็เด็ด
อืม อืมอืมผักอันนี้กินเข้ากว่า ถ้าสลัดอันเนี้ยมันจะออกแบบขมๆนิดนึง อันนี้หวานเลย
อื
โอ้โห
ม
ดู ใหญ่เท่ามืออ่ะ อืม
อืม
ไม่ต้องกัดแล้วเนาะ
เอาแบบคำหนึ่งให้แบบ เต็มอิ่มเต็มอันนี้แหละ
อื
เต็มปากเต็มคำเลย
มนานทีพี่เกมทำชิ้นใหญ่
ใช่ เพราะว่าแซลมอนมันไม่ค่อยมีครับผม ตอนนี้แม่ค้าเขาไม่ค่อยเอามา นานทีเอามา เอามาทีหนึ่งผมก็จัดทีหนึ่ง
อืม
ว้าว อืม
แต่ละรอบเรากินชิ้นบางๆอ่ะเนาะ
ใช่
มารอบนี้ก็ชิ้นเบ้อเร่อเลย อืม ตั้งรอบนั้น รอบที่ โรงเรียนผมเปิดใหม่ๆตอนนั้น กินเท่านี้ <laughs> พี่เกมผ่านมา
น้ำดองเป็นเอกลักษณ์มาก อร่อยมากคุณผู้ชม
ไม่มีกับข้าวก็น้ำดองกับข้าวเหนียว
ได้เลยนะกินข้าวข้าวสวยได้
ได้เลยใช่ น้ำจิ้มเหยาะนิดนึง
อืม ซีฟู้ดเหยาะ
อร่อย
วันนี้น้ำดองแบบ ใส่แบบเข้มข้นคุณผู้ชม แล้วเราก็ดองแซลมอนแบบแค่สองชั่วโมงเอง แซลมอนก็เปลี่ยนสีจากสีส้มก็จะเป็นสีคล้ำเลย
เปลี่ยนสีเลย
น้ำดองเข้าไป
แล้วกลิ่นดีด้วยวันนี้
อร่อยมาก
ปกติพี่เกมดองไม่ค่อยมีกลิ่นแต่วันนี้โอ้โหกลิ่นหอมมาก
ใช่ วันนี้หอม หอมหวนชวนชิม
ค่อยๆพูด
คำใหญ่ๆที่นนนี่คำนี้ นี่นี่
โอ้ยมันน้อยไปแบบนั้นอ่ะ
อืม
นี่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 
อืม อื้อหือ มันแดงกัด
อืม อืม
ผมชอบกระเทียม อืม เกือบลืมวาซาบิ
ผมดูชิ้นนี้ ชิ้นบางๆแบบเข้มเลยสีเข้มมาก
ถ้าผมอยู่ฝั่งนนท์อ่ะ
อืม
ผมก็จะใช้ตะเกียบได้อยู่ อันนี้ผมไม่ถนัดขนาด ตักธรรมดายังไม่ถนัดแล้วคุณผู้ชมอันนี้ตักแซลมอนเนี่ยถึงเป็นขนาดไหนอะเนี่ย
อืม คีบคีบคีบ
เออ โอ้ อันนี้ส่วนท้อง ส่วนท้องนี่สุดยอดเลยนะคุณผู้ชม
อืม
อืมสุดมันเลยเนี่ย
สุดมันเลยเนาะ
สุดมัน
อืม
อ้าว
อืม น่าฟินเวอร์
อืม ละลายละมุนละมุนละมุนละลายเลย โอ้ เมื่อวานเรากินอะไรนะ ที่บอกว่าเอาแซลมอนมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะ
เออ กินอะไรนะปูปู
อือฮึ
ส้มตำปู
อืม
ปูม้าส้มตำปูม้า
วันนี้ได้กินแซลมอนเลยคุณผู้ชม
อ่าแน่ๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมยอมแลกอะ
เหรอ
<laughs> ยอมแลก เกมแรกมั้ยล่ะ
แลก
นะเห็นไหม
แลกเธอกลับคืนมา
<laughs> เขาไม่กลับหรอก จริง
ไม่พูดอย่างนั้นนะแทงใจดำเกิน
ร้องไห้ต่อไป
ลูกไปนนท์อู้บทพูดไม่ถูกหูเลยคุณผู้ชม
อืม เอ้า ก็มันเรื่องจริงเนาะดูผมเนี่ยเขายังไม่กลับมาเลย เห็นไหม
ขนาดอย่างเงี้ยเขาจะกลับไปไงอ่ะ
เอ้า อื
<laughs> ขนาดประมาณนี้เขาจะกลับไปไงถ้าเรารอแบบพี่เขาก็จะกลับอยู่
ม อือหือ เนาะแล้วทำไมเขาไม่กลับมานะ
เขายังไม่ถึงเวลาไง
อือหือ
มาคุณผู้ชมกินกันต่อเถอะ
<laughs> ทรมานจิตใจเนาะพี่เกมเนาะ กินดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ อืม อืม
เขาถึงบอกว่า
อืม
มีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่น
อื
เพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสด
ม อืม
ว้าดแซ่บผักขนาดเลย เจอท้องแล้วคุณผู้ชม นี่
กินหมดนี่คืออิ่มอะ จุกเลย
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
หืม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย
ฮะ น่ายังไม่ได้ชิมท้องเลยผม อุ้ยลายเหมือนท้องพี่เกมเลยดูอะ นี่นะ
เคยเห็นคนปากแตกไหมคุณผู้ชม
อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวดูดูเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหม
เหรอ
นี่นี่อุ้ย เอาไปล้าง
อย่างเงี้ยเห็นไหมคุณผู้ชมความซุ่มซ่ามอันดับหนึ่ง
ไม่ยื่นละอ่ะ
อืม
อืมทีนี้ก็ได้เหมือนกัน
ท้องผมไม่ลายครับผมท้องผมใสกว่าคนบางคนอีก
โอ้
อืม
ก็หมายถึงลายซิกแพคไง
อ
เอื อยังพูดไม่จบนะ
ม อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เลยลายเนี่ย อืม มีแล้วยังพี่เกมมีแล้วยังซิกแพค
อื้อหือ สามก้อน
อือหือ ตรงนี้แบบมีวินัยวินัยมาก มันต้องมีสี่ก้อนขึ้นไม่ใช่ทำไมมีสามก้อน
คนมีเขาไม่เขาไม่อวดตัวเองหรอก
อือหือ
อืมเขาอยู่เฉยๆคุณผู้ชม เนาะบางคนน่ะอืม อย่าพูด
ไม่ไม่ไม่พี่เกมอะคือแบบ ไม่ <coughs> พูดดีกว่างั้นอะ กินกินกิน <laughs>
อืมวาซาบิ
ขึ้นมากเลยวาซาบิ
วันนี้แบบ สะใจได้กินวาซาบิ
หมดยังพี่เกม
ยัง
บีบให้ผมสักหน่อย
วันนี้แบบสะใจมากไอ้ให้พี่นิดนึง
แบบบึมบัมเลยเนาะ
พอพอ เดี๋ยวจะหัวแตก
เอาอะไรหัวแตก
มันขึ้นสมองนะ
นิดเดียวผมก็กินไม่ค่อยเยอะกินไม่ค่อยเก่งอันเนี้ย กินมันแรง
อืม
อืม
ต่อด้วยกระเทียม
เขาเรียกว่า คอมโบ
นกผักอะครับ ว้าว ไม่
หืม
ไม่
อืม ผู้หญิงเขาชอบแบบกินวาซาบิเก่งๆอ่ะ
มันสะใจ
นี่โอ้ย <laughs> เนี่ยกินคำนี้ได้มีแต่คนจีบเจ้าผม เอาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อืม
อืม
ฟินเลยมันล่ะ ดูคนร้องไห้ อืม โอ้โหกูตาแดง กินไม่ได้ไงอ่ะ ต้องกลืนด้วยต้องกลืนด้วย กลืนดิกลืนดิ
อืม
พี่เกมต้องกลืนด้วย
จิ๊บจอยครับคุณผู้ชม
โอ้โห
นะ
กินได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ อืม
ของชอบอะเนาะ
อืม
อืมเราจะ ไม่กินได้ไง
อืม กั้นใจพูดหรือเปล่า
อ่ะของชอบพี่จริงๆ
อืม
วาซาบิอ่ะ
อ้าวน้ำจิ้มตัวเองอยู่นู่นนะ อืม โอ้กระเทียม
มามาอีก
เออกินเยอะไม่ดีนะพี่เกม
ดีไปแล้ว
อุ้ยหูกระเทียม เอาชิ้นเล็กเอาหน่อยเดียวพอ
อ๋อ เทียนี้พอได้รสชาติก็อร่อย
โอ้โห
อ๋อ
ผมว่ากระเทียมแรงกว่าวาซาบิเนี่ยตอนเนี้ย
ผมทั้งกระเทียมทั้งวาซาบิ ชอบ
แพ้ของนี่มันขึ้นจมูกกับผมอะ น้ำตาไหล
มาอีกคนหนึ่งชิ้น เดี๋ยวมิกอาจจะมาคุณผู้ชมตอนเย็นเดี๋ยวจะ เก็บให้มิกด้วย
เหลือเยอะเลยนะ ชนชนชน บีบไหมพี่เกมคำสุดท้ายแล้ว
บีบสิ
ขอหน่อยหนึ่งงั้นอ่ะ อ่าคันนี้พอ คนกินเก่งก็เยอะๆหน่อย
โอเค พอ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ดองแซลมอนนะครับผมแบบแซ่บๆเลยแล้วก็น้ำดองอร่อยมากนะครับตอนนี้ก็ถือว่ากินไปเยอะแล้วนะครับผมเก็บไว้ให้มิกด้วยนะคุณคุณผู้ชมเพื่อว่าตอนเย็นมิกอาจจะมานะครับผมไปเดี๋ยวคำนี้เป็นอีกหนึ่งคำสุดท้ายนะครับผม
อืม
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 นุ่ม
ละมุนมาก
ต่อด้วยกระเทียม เข้ากันมาก วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แรงมากวาซาบิ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ